I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
เอาก็ได้รักคิดถึงนะ
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ครับวันนี้มาทำไข่เจียวง่ายๆ สูตรของบ้านผมเองครับผมยังจำภาพติดตาสมัยก่อนนี้ แม่ผมเนี่ย เราก็จะหอบข้าวใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยเรา หอบข้าว กลางวัน แล้วก็แม่เขาจะต้มข้าวต้มเสร็จแล้วก็เอาไข่เจียว เวลาเจียวไข่เนี่ยเขาก็จะใส่เยอะๆแล้วก็แบ่งเป็นสี่นะไข่เจียวไม่มีอะไรมากแม่ผมเนี่ยจะชอบใส่หอมแดงนะ วันนี้เมนูอาหารวันนี้คือข้าวจาน้ำไข่เจียวนะครับ ทำไมถึงเป็นจาน้ำ เพราะว่าบ้านผมเนี่ยเวลาที่ข้าวมันร้อนๆมันกินไม่ได้ทุกที่ครับ เราก็จะเอาน้ำเย็นเข้ามาใส่ นะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นข้าวเย็นก็ใส่น้ำร้อนมันจะได้พอดีนะ แล้วก็เวลากินเนี่ยไข่เจียวที่ผมกินนะ1ไข่เจียว2ปลาเค็มปลาช่อนนะยิ่งบอกปลาช่อนใส่โอ่งมั้งไว้1ปีฮะมา ทำนะ แล้วก็กินกับผักกาดดองข้าวต้มเลี้ยงแขกนี่เป็นอาหารที่ ประจำฮะสำหรับมื้อเที่ยง ตอนที่ทำอาหารเนี่ยตั้งกระทะให้ร้อนจริงให้ไฟร้อนสักนิดนึงใส่ไปหยอดลง พอดีปุ๊บก็ใส่ลงไปครับไม่มีอะไรมาก แค่นี้เองครับอาหารง่ายๆของผม ข้าวไข่เจียวครับ ดูไปก่อนนะไปเอาจานมาใส่ก่อน นี่เลยครับ ใส่โหระพาลงไปนะพริกเพิก อาหารง่ายๆครับ นาลีเจ้า ขอไอ้นี่หน่อยดิไอ้เนื้อแห้งอ่ะ ขอมาเดี๋ยวผมจะมีเนื้อเค็มด้วยวันนี้มาแก้มนิดนึงฮะ เวลากินข้าวจาน้ำเนี่ยมันต้องมีอะไรเค็มๆตัดนิดนึงถ้าบ้านผมก็เป็น ไอ้นี่ไง บ้านผมก็เป็นปลาเค็มนะแต่ที่นี่ก็จะเป็น เนื้อวัว ก็ร้านเดิมครับที่เราไป เนี่ยแบ่งเป็นสี่ๆแม่ก็ทำงี้ เองจะไปกลับทำไมล่ะทีเดียวมันยากใช่ไหมเองก็แบ่งเป็นสี่ส่วนดิ กลับก็กลับทีละส่วนง่ายครับเนี่ยกลับทีละส่วน ไข่เจียวแบ่งสี่ ผมก็ใช้มาตลอด มันก็ง่ายดีจริงครับแล้วเวลาที่เรา กินเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไป ให้มันแบบเป็นลูกสวยๆเราก็กินเองนะ ข้าวจาน้ำ คิดถึงสมัยก่อนครับวันนี้ก็เพราะว่า สมัยก่อนนี่น้ำแข็งก็ไม่มีนะน้ำแข็งหลอดไม่มีน้ำแข็งมือครับ เอามาทุบปากเขาให้ฮะใส่ผ้าทุบแล้วก็ใส่ หุงข้าวเสร็จร้อนๆเนี่ยใส่น้ำแข็งลงไปเลยมันจะได้พอดีฮะผมก็ร้านนี้ก็จะกินแบบนั้นเหมือนกันฮะ อยู่นี่เจ้า นี่ฮะประมาณนี้ครับ จริงๆแล้วไข่เจียวเนี่ยต้องกินร้อนๆถึงอร่อย ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันเย็นปุ๊บมันก็หดๆแต่วันนี้จำเป็นนะครับเพราะว่าผมจะเอากระทะเนี่ย ไปใช้ทอดเนื้อต่ออีกหน่อยหนึ่งมันก็อาจจะต้องรอให้มัน เย็นซะหน่อย ก็คงจะ ไม่ค่อยร้อนนะนี่ครับมันก็จะฟูๆอย่างนี้ตักปุ๊บกินปั๊บนี่โอเคเลย แหมจะได้เราน่าจะทอดเนื้อก่อนนะ โอเค จบครับ จาน ใส่น้ำเย็นลงไปครับนี่ฮะ น้ำผมเย็นอยู่แล้วน้ำแข็งลงไปแบบนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ ก็พร้อมที่จะไปกินแล้วครับ ขอเป็นตั้งถ่ายแล้วกันนะ เพราะว่ามันมีนี่ครับน้ำแข็งเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็คนแล้วก็เอาน้ำแข็งเข้าไปข้างในฮะมันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหน่อยฮะ แล้วก็ลองชิมดูครับเนี่ย มันจะเย็นกำลังดียิ่งใหม่ๆนะโอเคนะแล้วไข่เจียวครับ ไข่เจียว หอมจ้ะครับ อร่อย สุดยอด โอเคพี่กันไปแล้วเดี๋ยวพ่อกินไปเรื่อยๆ พักผ่อนได้จ้ะ นี่ครับนี่เป็นเนื้อที่เอามาแทนปลา สลิด ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ที่มาที่ไปก็คือว่าคิดถึง สมัยก่อนจริงๆ ตอนที่ไปหอบข้าวตอนนั้นผมก็อายุประมาณสัก10 กว่า ก็ จำได้นาบางยาง ก็ต้มข้าวต้มเลี้ยงแขก แล้วก็มี ปลาช่อน แล้วอีกทีวิทย์บ่อก็เอาปลาช่อนมา หมกดินแล้วก็ไปเผาโอ้อร่อย เยี่ยม ผมว่ามันน่าจะเยอะมากเลย เป็นมันเลยครับไม่ใช่เนื้อเนี่ย มันหมูแดดเดียว มีปนๆด้วย ข้าวเย็นใส่น้ำร้อนข้าวร้อนใส่น้ำเย็นนะ ไข่เจียวต้องใหม่ๆ ก็ เมื่อเช้าแผนการท่องเที่ยวออกมาแล้วครับ ไป27กับ25ไป27เมษากับ25 27มีนากับ25เมษา สงกรานต์ปีนี้จะอยู่ที่เกาะพะงัน อร่อยมาก มาตั้งดีกว่านะผมว่ามันไกลกลัวมองไม่เห็นนะ เนี่ยไข่เจียว อย่างนี้สิ อย่างนั้นผมกลัวว่าจะมองไม่เห็นนะ ไข่เจียวของผมฮะ กินน้ำแข็งก็ยังอยู่แบบนี้นะ กินไป เนื้อเค็มหน่อย ปกติดีกว่า จะเล่าให้ฟัง ความประทับใจของผมในวัยเด็กนะ ตอนนั้นเนี่ย เราจะมีการ หอบข้าวนะ คือหอบข้าวที่นาลันยางเนี่ยต้องขนใส่เรือ แล้วก็เอามาที่บ้านอากาศ ใส่เรือมาด พ่วงหลายๆลำฮะแล้วก็เอามาที่บ้าน แล้วก็เอามา วางบนลานบ้านที่เคลียร์พื้นที่แล้วก็เอารถไถเหยียบ เนี่ยในเรื่องอดีต หน้าที่ของผมคือ พายเรือซื้อน้ำแข็ง เมื่อก่อนไม่มีตู้เย็น ซื้อน้ำแข็งไฟเพิ่งเข้าตอนผมอายุเท่าไหร่เองครับ ก่อน น้ำแข็งเนี่ย ก็ ขายเป็นมือ เขาจะมีใส่แกบไว้อะไรวะ ก็ซื้อทีละมือสองมือ <coughs> มาทุบ แล้วก็ใส่กระติกเป็นก้อนๆแล้วก็เวลาที่แขกเหรื่อเข้ามาเอาแรงกันนะครับมาหอบข้าวมาอะไรเงี้ย เราก็เลี้ยงน้ำแข็งเขาตักน้ำกิน สมัยก่อนเป็นแบบนั้น บ้านผมอ่ะไม่มีถนนเข้าถึงเราจะซื้อของก็ต้องพายเรือไป ร้านยายเกียว ไปซื้อน้ำแข็งมาแต่ร้านทิลา เนี่ยครับวิถีชีวิตวัยเด็ก แต่ตอนหลังมีถนนเข้ามาได้ก็ดีใจมากครับ เป็นที่ ท้ายๆของประเทศไทยเลยมั้งที่ถนนเข้าถึงคลอง ที่ถนนเข้าถึงได้ฮะรถนี่ ไม่เคยจอดถึงบ้านได้เมื่อ ตั้งแต่ผมเกิดเลยเมื่อปีที่แล้ว2 ปีถึงจะสำเร็จนะฮะ อร่อย วันนี้ก็ ตื่นมา วันนี้มาเก็บฉีดวัคซีน นะครับตอนเช้านาลีไปรับแล้ว ผมวางแผนเรื่องท่องเที่ยวจบแล้วส่งให้เด็กๆดู นะครับ อร่อย คือเวลาวางแผนเนี่ยครั้งเนี้ยผมก็ ไปเที่ยวที่ ผมเคยไปอย่างเช่น Little Amazon ฮะที่อยู่ที่ คุระบุรีหรือกะบุรีสักอย่างนึงนะฮะ พังงา อันนี้ก็ไปอีกครั้งหนึ่ง จะเอามาเก็บแก้มกันไป ล่องเรือดูงู ไปเช้านิดหนึ่งฮะ ขาไปที่ สุโขทัย เมืองเก่าแล้วก็ต่อด้วย บางบ่อนครปฐม ไปเยี่ยมพี่ชายชุมพร ตัดออกเที่ยวคอคอดกะ ลงมาระนองเที่ยวน้ำพุร้อนลงมา ที่เทือกอเมซอนแล้วก็ไปพังงา แล้วก็ไป จากพังงาก็ไปกินหมูย่างเมืองตรังฮะ แล้วก็ไปกระบี่ แล้วก็ไปที่หาดใหญ่ขากลับขึ้นมาก็มา ที่โฮมสเตย์ ขาไปพักที่โฮมสเตย์ก่อนพัทลุงฮะทะเลน้อยของลุงสนั่น แล้วถึงจะไปที่หาดใหญ่ไปกินมักกุเตไก่ย่างหาดใหญ่ แล้วตีรถกลับขึ้นมาก็ทีนี้ก็ มาสุราษฎร์ แล้วก็ทีนี้ก็นั่งเรือไปที่สมุยไปสงกรานต์ที่พะงัน ตรงที่เกาะพะงันจะอยู่สัก3 คืน แล้วก็ไปเกาะเต่ากลับมาที่สุราษฎร์ แล้วก็กลับก็แวะไปเยี่ยมเพื่อนที่อ่าวมะนาว แล้วก็ หัวหินอีก2 คืน แล้วก็ไปที่ ช้อปปิ้งกรุงเทพแล้วก็กลับก็ประมาณเดือนครับ บวกลบนะฮะแผนการออกมาเรียบร้อยแล้วใครอยู่ตรงไหนฮะแนะนำได้ครับว่าอะไรอร่อย ผมก็จะกินไปเรื่อยๆครับระหว่างทาง ที่ไหนพักโฮมสเตย์ได้ก็พัก ที่พักเนี่ยดาลีจะเป็นคนจัดการ ช่วยกัน อยากให้เด็กได้ เรียนรู้ ประสบการณ์ อาหารต่างถิ่นด้วย หมูย่างเมืองตรังที่ต้องกิน แล้วก็ ข้าวยำ ชุมพรระนองเนี่ย ประมาณนี้ครับ ก็ รอติดตามชมกันนะครับ แผนการออกมาเรียบร้อย สุดยอดครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ บ๊ายบาย